ดอกลำไยพันธุ์ปิงปองค่ะเพื่อนๆ ผึ้งกำลังตอมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ดอกงามงามเพื่อน จะติดผลก็ประมาณเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆ ถ้าก็ออกดอกเวลานี้นะคะ แล้วรอชมนะคะว่าจะติดเยอะไหมยายคิดว่าน่าจะติดเยอะนะปีนี้ เพราะดอกเขาสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆค่ะ พันธุ์ปิงปองลูกเขาโตมาก แต่ยายก็มีอยู่ต้นหนึ่งดกดกค่ะ ปีนี้ดอกงามมากเลย ลำไยพันธุ์ปิงปองหรือพันธุ์เถานะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนรอชมนะคะ ดอกเขางามไหมจ๊ะ โอ้ ผึ้งเพียบเลย ผึ้งมีหน้าที่ขยายพันธุ์นะคะ ผสมพันธุ์แล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ หอมเชียวดอกลำไยปิงปอง ซ้อนมาจ้าเพื่อนจ้า ยายพาถ่ายทำคลิป พาชมดอก ลำไยปิงปองนะคะ ทำไมถึงเรียกลำไยปิงปอง เพราะลูกเขาโตมาก โตเท่า ลูกปิงปองหรือไม่ก็ใหญ่กว่าด้วยซ้ำ ค่ะเพื่อน เห็นไหมคะ ดอกเขางามมากเลย ปีนี้เขา พร้อม ใบเขาจะไม่เหมือน ลำไยอีดอเรานะคะ ใบเขาจะ เล็กๆค่ะ ดูรู้นะคะ ดูชัดเลยว่า ลักษณะนี้คือ ลำไย ปิงปองนะคะเพื่อนๆ น้องผึ้งเต็มไปหมดเลย ติดง่ายนะคะเพื่อนๆ ลำไยปิงปองนี่ติดลูกง่ายนะคะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ ดอกเขาสมบูรณ์พร้อมนะคะ ปีที่แล้วติดน้อยเพราะว่า ดอกเขาออกมาโดยไม่สมบูรณ์ปีที่แล้ว ปีนี้ เจ๋วมากแต่ว่าจะเหตุไหนเราต้องรอชมนะคะว่า จะติด เยอะไหม